สีขาวหันหลังลงมาอ้าวรุยจ้า
กรรมการเต้นด้วยนะครับ
อ่ะเอ้ยจ้าเอ้ยอ่ะอุ้ยเอ้าเอ้า เกรงใจย่าหน่อยนะ สวยมากสีขาวโกรธใครเนี่ยฮะ อ่ะหันหลังสีขาวกลับหน้ามา ไอ้ยะ ดูหน้าดูหน้า เตะโหดูผู้นำ หน้าตาด้วยหน้าตาอารมณ์ไปด้วย อ้าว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  โอ้โห จ้าจ้า สีน้ำเงินเต้นมานานพุงกระยุยกระยุยเลย กรรมการเครียดมากครับกรรมการ ถึงกับบันทึกเทปเลยครับ สีขาวเหมือนมาจากโรงพยาบาล <laughs> สีขาวเริ่มกายภาพบำบัดแล้วครับสีขาวเริ่มท่ากายภาพบำบัดแล้ว <laughs> สีน้ำเงินเริ่มรัวแล้วครับโหลคุณนุ้ยนี่เป็นธรรมดานั่นน่ะ สีแดงเริ่มแล้วครับเอาท่าไหนดีท่านี้นานแล้วนะ
โอ้ยมาแล้วสีน้ำเงินมาแล้วสีน้ำเงินมาแล้ว
เอาแล้วครับสเต็ปมาแล้ว <laughs> ซ้ายขวาซ้าย เอาสีขาวเริ่มมีสเต็ปแล้วครับเขาเรียกว่าสเต็ปมั่วครับ <laughs> ดูท่าทางแล้วก็นั่นแหละอันนี้ท่ามันลึกกึกกึ๋ย ท่านี้ทำได้ไหมกระเด้ากระดึบกระดักกระดึบ กลับไปบ้านสามีด่าแน่นอนเอวเธอเป็นอะไร ยุรีไปไหนยุรีไปไหน
โอ้
ร้อนเหรอ ไม่ต้องกลัวแดดทำอะไรเธอไม่ได้
มาเรียกนาง ใกล้ๆเลย
เอาโหสีขาวสามัคคีมาก ระวังเตะเด้อระวังเตะเหล็กเด้อ โอ้สีน้ำเงินสเต็ปแน่นมาก สีม่วงสุดยอด สีขาวเตะสีเหลืองขอเตะบ้าง อะไรต่อ อะไรต่อ
เพลงที่สอง
อ๋อ ดมยาดม ต่อไปท่านั่งดมยาดม
เพลงที่สองขอกองเชียร์
ซักผ้าริมนะ ริมแม่น้ำ ซักผ้าริมแม่น้ำนะ เออ
เพลงที่สองขอกองเชียร์ลงมาด้วยนะ เพลงที่สองขอกองเชียร์ลงมาด้วย กองเชียร์ไหนลงมาเยอะ เอาไปเลยนะครับ รางวัล
สีขาวได้กี่แต้มคะ
เออ ไม่รู้ใครนำใครแล้วเนาะ โอ้ เพลงแรกไปแล้ว ขออีกหนึ่งบทเพลงยังไหวไหม
เพลงที่สองขอกองเชียร์ด้วยนะ